สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สาวท้อง 4 อั้นไม่ไหว เจ็บท้องคลอดลูกในรถ เมื่อวันที่ 29 มกราคม 68 เพจสนามข่าวเมืองปราการ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า สาวท้อง 4 อั้นไม่ไหว เจ็บท้องคลอดลูกในรถ บริเวณปาก ซอยมันธนา ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิร่วมกตัญญูจึงรีบให้ความช่วยเหลือ จนทำคลอดเด็กทารกออกมาได้อย่างปลอดภัย พบว่าเป็นเด็กทารกเพศหญิง แข็งแรงร้องเสียดัง ในขณะที่มารดาวัย 32 ปี ถึงกับเอ่ยปากขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือเธอทำคลอดภายในรถได้อย่างปลอดภัย ทะเบียนรถกท7273
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ